ฮัลโหลครับ
จ้า ได้ได้ไหม บ่าวที่
ครับผม
อันย่านกุมารทอง ย่านหาซื้อบ่ได้ ให้ฟ้าวไปซื้อเลขตัวนี้ให้ได้ว่าซั่น แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยอะนะ
ก็เสียงแหบๆ เสียงคือบ่ชัดเลย
โอ้ย เจ็บคอแล้ว เจ็บคอคือจะสิไข้เลยนะ
บ่
จ้า
เออ เป็นบ่
กินยาดักไว้ละลามาว่าเจ้านี่ พี่ไว้ถวายพวกผลไม้แม่ธรณีหน้าบ้านแล้ว มันลาออกบาง 9 โมงเช้านะคะ ก็ถวายเลี้ยงเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าอันว่าสิไปซื้ออันเสื้อผ้าให้ลูกชาย ให้เพิ่นอยู่กองสลากก่อนอื่นพู้นแล้ว อันเจ็บคอนะ คือจั่งสิไข้ กินยารักไปนี่
ครับผม
อันเพิ่นมาส่งข่าวรอบตี 3 ตี 4 ว่าแม่ไอ้ หวยสิออกตัวนี้เด้อ สิเป็นโค้งสุดท้าย ให้เน้น หามีเงินก็ให้ไปเอาเงินน่ะมาซื้อหลายๆ ว่าซั่น ให้เอากระสอบปุ๋ยมาใส่เงินรอบนี้ว่าซั่นว่า
ตัวไหนล่ะ ยังตัวเก่าอยู่บ่ หรือตัวไหน
อันตัวใหม่ แต่ว่าตัวเก่าให้เป็นตัวกันจ้ะ
บ่
เก่าให้เป็นตัวกันว่าซั่น มาในลูกชายบอกว่าให้ 72 ข้างล่างนั่น 72 ตรงๆ จ้ะ ให้กลับไว้ 27 กันหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าซั่น 72 ตรงๆ เลยว่าซั่น บอกอีพ่อที่มีใบลอตเตอรี่ 100 ใบก็ให้ไปเอา 100 ใบว่าซั่นว่า
72 เม็ดเดียวเลยบ่ 72 เม็ดเดียวเลยบ่
72 บาดนี้เลขล่างเด้อค่ะ เป็นเลขล่างเนาะ
อ๋อ
บาดนี้ฟังเด้อ เลขบนน่ะ แก้ให้เลขสองหาง คือเป็นเลขสามโตหมดน่ะนะค่ะ
ครับ
เป็น 576 จดเอาเด้อค่ะ
576
บาดนี้ 573 เพิ่นให้เน้น 573 ว่าซั่น เพิ่นว่า 573 นี่เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 จ้ะ ให้ไปหาใบลอตเตอรี่ให้ได้ มันสิมีคนถูกรางวัลที่ 1 จ้ะ เพราะว่าเขาขึ้นป้ายบอกชัดแล้ว เขาขึ้นป้ายแล้ว เขาขึ้นล่าสุดแล้วว่าซั่น
อ๋อ ทางกองสลาก ทางกองสลากตกลงกันได้แล้วแม่นบ่
ตกลงกันได้แล้วจ้ะ ตกลงกันได้แล้ว สิเอา 573 เป็นรางวัลที่ 1 และเลขสองตัวคือ 73 ข้างบนนะคะ ให้กลับ 37 ไว้หน่อยๆ เลข 7 ให้เน้น 73 หลายๆ ค่ะ ถ้าผู้ใดเป็นสายเอฟซีของบ่าวที่นะคะ ก็อยากให้เน้นหนักๆ ตัวนี้นะคะ บนล่างค่ะ เพราะว่าน้องกุมารแดงมาส่งข่าวแล้ว เพราะว่าเป็นแบบคล้ายๆ ว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ เพราะว่าคันเขามาหาอีกก็สิบอกตัวนี้คือเก่า เพราะว่าเขาเฮ็ดตัวนี้ลงเป็นอันนี้คือเฮ็ดที่เฮ็ดตัวนี้ลงก็คือว่าเลขตัวนี้มันสิบ่ค่อยออก แล้วคนก็สิบ่ฮู้จัก ส่วนมากคนสิไปเอาเลขเก่าเลขทางอื่นมาว่าซั่น สิไปเอาเลขแบบของดังๆ เขามานะ
ครับ
เลขตัวนี้มันเป็นเลขที่ว่าบ่ค่อยได้ออก โดนๆ มันสิมีมาออกทีหนึ่ง 73 นี่นะคะ 72 นี่มันเคยออกตั้งแต่ต้นปีกลางปีเนาะ บาดนี้มันสิมาออกงวดวันที่ 16 ธันวา 66 เฮานี่เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกับเอฟซีนะคะ ถ้ามีทุนก็อยากให้ซื้อไว้เน้นไว้หลายๆ ให้แน่เด้อค่ะ ให้ เพราะว่ากุมารแดงกุมารขาวบนในกองสลากไว้ ทางกองสลาก ผู้ใหญ่เพิ่นขอน้ำแดง 4 โหลค่ะ ค่ะ เข้าสามโตตรงกับบนล่างงวดนี้เด้ เพิ่นขอ 4 โหลค่ะ น้ำแดงค่ะ เพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับหม่องอันในตำหนักที่ว่าของกุมารเงินกุมารทองเนี่ย อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้มานี่ทางกองสลากเพิ่นขอสี่ชุด ถ้าออกสามตัวตรงเจ็ดกับสองตัวบนล่างนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่าคนสิบ่ฮู้เลขตัวนี้หั้นนะ คนสิเอาเลขตัวนี้มาออกหั้นนะ เพราะว่าคนงวดนี้คนสิบ่ค่อยถืกหลาย เพราะว่าเลขมันออกแปลกๆ ออกแบบ จ้า จ้า นั่นล่ะ ส่วนมากถ้าเป็นช่องบ่าวที่ ถ้ามาเบิ่ง ถ้ามันออกเลขตัวนี้สามตัวนะคะ 73 หรือว่า 72 ข้างล่าง ช่องบ่าวซี่นี่จะเป็นคนที่ถืกหลายนะคะ นั่นแหละ เข้าแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ค่ะ 72 แต่ว่า 27 ให้กลับแน่หน่อย ลูกชายบอกค่ะ บาดนี้ 37 ให้กลับแน่หน่อย เลขบนออก 73 ตรงๆ ข้างบนค่ะ เลขสามตัวเนี่ย 573 ไปหารางวัลที่หนึ่งไว้แล้วค่ะ ก็อยากให้สายเอฟซีทางบ่าวที่เมตตาเนาะค่ะเนาะ ให้กุมารแดงกุมารเงินที่เพิ่นไปเว้าขอบวงสรวงทางกองสลากไว้ว่าจะเลี้ยงน้ำแดงทางคุณสี่แพ็คเนาะค่ะเนาะ ครับ 4 โหลนั่นแหละค่ะ 4 โหลเนาะ
ครับ
ถ้าออก 573 กับ 73 ข้างบน ข้างล่าง 72 ตรงๆ เนี่ยค่ะ ขอ นำเอฟซีนะคะ ทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาติดตามนะคะ เลขของน้องกุมารเข้านะคะ ขอสี่โหลเนาะค่ะ น้ำแดงนะคะ เพื่อน้องจะได้ไปถืกงวดต่อไปมาค่ะ มันถืกงวดสิฮอดนี่ก็งวดต่อไปน้องก็สิได้มีไปเบิ่งมาให้เนาะค่ะ
ครับ
ก็น้องว่าถ้าโทรมาอีกก็สิเป็นแบบคันไปเบิ่งมาให้ใหม่อีกจักสองสามมื้อ คันเป็นตัวเก่าก็สิเป็นตัวเก่า เพราะเขามัก เขาสิเอาตัวนี้ลงแล้วค่ะ
ครับผมครับ
บ่เอาตัวอื่นน่ะนะคะ ให้ไปหาใบลอตเตอรี่ 72 ให้ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตายายภูมิเจ้าที่ในกองสลากบอกว่า 72 ให้ออกตัวนี้ให้ออกแน่นอนค่ะ เพราะว่าย้ำบอกน้องกุมารแล้วค่ะ
ครับ
เขาก็ขึ้นป้ายแล้ว เฮ็ดเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ชัดเจน ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดเจนแล้ว แกมาส่งข่าวแต่ตี 3 ตี 4 อะค่ะ
อ๋อ ครับผมครับ
เพราะว่าทางบ้านน่ะ เขาขายไว้ลอตเตอรี่ คนที่รู้จักนั่น จองคิวหมดละค่ะ 72 ข้างล่าง เอาจนหมด บางคนเหมา เหมาหมดเลย ผอ. ไปหาไปสามสี่อำเภอหมดแล้ว โทรจองไว้หมดเลย เพราะว่ามันถืกหลายเด้ เพราะว่าถูกตั้ง 300,000 กว่าเนาะ 1991 อ๋อ เพิ่นซื้อตัวละหมื่นเด้ 1991 นะคะ ก็
เออ
เพราะว่าเพิ่นถูกมานำกุมารนี่ เป็นห้าหกเจ็ดงวดซ้อนแล้วเนาะ มันมีทุนเป็นล้าน 2 ล้านแล้วแม่บ่าวที่
แม่นอยู่
เขาเจ้ามีทุน เขาเจ้าก็เลยซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะคะ
ครับ
เพิ่นว่าไปเอาเลขคนอื่นบ่เอา เลขกุมารทองสิมี
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ไอ้นี่ก็เกิดความชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ ท่านกุมารบอกว่าทางกองสลากนะครับก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเลขงวดนี้นะครับสิให้ออกนะครับสามตัวนะครับ ที่เพิ่นเว้ากันตกลงกันเนาะ 576 กับ 573 นะครับ แต่ว่าฟันมาที่ 573 เนาะนะครับ ผู้ใดพอหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ฟ้าวไปหาเด้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ออกอีหลี 1,000,000 เปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้นี่เป็นความมั่นใจของท่านกุมารนะครับ แต่ว่าสำหรับตาเฮาเจ้าข่อยก็มักจั่งตามเด้อนะครับ บ่มักก็ผ่านนะครับ เพราะว่าแอดเอาลงมานี่ก็เข้าสู่งวดนะครับ งวดที่แล้วก็ 1991 เนาะนะครับ ในส่วนเลขล่างนะครับ ก็คือ 72 เพิ่นว่าลอตเตอรี่มีเท่าใด เอาให้หมดเลยนะครับ 72 งวดนี้มาแน่นอน 1,000,000 เปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น เลขล่างเพิ่นว่าครับ เอาจั่งใดก็เป็นเพียงแนวทางเนาะท่านผู้ชมเนาะ แอดเรียนตามตรงนะครับ ว่าก็เป็นเพียงแนวทาง บ่ฮู้ บ่มีไผฮู้นะครับ ว่าเลขมันสิออกตัวใดนะครับ ก่อนตัดสินใจจะลงทุนนะครับ ก็ ให้เจ้าของมักสะก่อนเนาะ นะครับ บ่มักก็ผ่านเนาะนะครับ ก็โชคดีโชคหมานกับท่านกุมารทองนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ